สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chotika Tarot นะคะ และเราก็มาถึงดวงความรักเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้เป็นของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ก่อนที่จะเริ่มดูดวงนะคะ โชขอพื้นที่โปรโมทนิดนึงนะคะ โชได้เปิด Facebook Fanpage แล้วชื่อเดียวกันเลยคือ Chotika Tarot นะคะ สามารถเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจโชได้ที่นั่นเลย หรือจะเข้าไปอัปเดตว่ามีคลิปใหม่ๆไหมหรือยังไงนะคะ เข้าไปติดตามโชว์ได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะคะ แล้วก็โชว์วางแผนระยะยาวไว้ว่าอาจจะทำเป็นดวงรายวัน ดวงรายปักษ์รายสัปดาห์ต่างๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เริ่มทำนะ ก็จะมีแบบพวกคลิปพวกอะไรเก่าๆอยู่ข้างในนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบใครหาคลิปใน YouTube ไม่เจอก็ลองเข้าไปดูใน Facebook ได้นะคะ <coughs> โชจะใส่ไว้ข้างล่างนี้นะ Chotika Tarot นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ Official ของโชเข้ามา ทักเข้ามาสอบถามเรื่องอัตราค่าดูดวงต่างๆได้เลยนะคะ ไลน์ at หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ก็ยังงงๆอยู่เนาะมันมีตัวแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ตรงนี้เลยนะ สามารถแอดเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ กลับมาที่เรื่องของการดูดวง โชต้องบอกก่อนนะ ว่าการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมโดยคนหมู่มาก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่ใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วอย่านำไปคิดมาก อย่านำไปวิตกกังวล อย่านำไปทะเลาะกับใครใดๆทั้งสิ้นไม่ดีเลยนะคะ ให้ฟังเพลินๆฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คือทุกๆการรับชมรับฟังขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขอย่าเครียดอย่าเจ็บอย่าจน อย่าไปทะเลาะกับใครใดๆเนาะก็ จะฟังสองหรือฟังของตัวเองก็ได้นะคะ มาเริ่มกันที่คนที่มีคู่มีแฟนแล้วที่ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้สมรสยังไม่ได้มีบุตรด้วยกัน ในช่วงเดือนกันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยสิ คุณได้ไพ่ Five Chalice <coughs> ห้าถ้วยนะคะ โทษที ห้าถ้วย Seven Chalice เจ็ดถ้วย ห้าถ้วย เจ็ดถ้วย Temperance นะคะ Temperance ไพ่แห่งสมดุลดุลยภาพ Death ไพ่ Death นะคะ อย่าเพิ่งตกใจยังมีอีกสองใบนะคะ Six Swords หกดาบ และไพ่สรุปของคุณก็คือ The Hanged Woman Hanged Woman นะคะ ถามว่าช่วงนี้เป็นยังไง ช่วงไม่รู้แหละว่าคุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ผิดหวังเศร้าจากประเด็นอะไรที่แบบเราคาดหวังจากกันและกันหรือเปล่านะคะ แต่มันไม่ใช่ว่าคุณจะทะเลาะกันนั่นนี่นู่นนะ ไอโชมองว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังหรืออีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ ถึงแม้พยายามจะประคับประคองกันแล้ว แต่ว่าช่วงนี้มันก็เลยมันก็เลยยังแบบค่อนข้างที่จะเปราะบางอะ่ะ มันจะบอกว่าจบความสัมพันธ์ไปเลยไหม มันก็สามารถพูดได้นะ เพราะมีไพ่เดสขึ้นพร้อมกับ Hanged Woman แต่ชมมองว่าคุณคุณยังต้องปรับความเข้าใจกันอยู่อะ อืมนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่หกดาบขึ้นมา มันเกี่ยวข้องกับการแบบจะต้องสานต่อจะต้องไปต่ออยู่นะ คือบางที เขาหรือตัวคุณอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเสียใจหรือว่ารู้สึกว่าผิดหวังจากการกระทำหรืออะไรที่ผ่านๆมา ก็แล้วแต่นะคะ แต่ มันมันจะต้องมีการปรับความเข้าใจมีไพ่ Temperance แล้วก็มีไพ่หกดาบเกิดขึ้น ชมว่า ถึงถึงจะเสียใจ ถึงจะคุยกันน้อยลงนะคะ แต่ก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คุณก็ยังจะ อยากจะปรับความเข้าใจอะไรกันอยู่อะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นของคนที่โสด โสดแบบโสดสนิทเลยโสดไม่มีคนคุยเลยนะคะ ช่วงนี้จะมีใครเข้ามาหาคุณให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างไหม หรือถ้าคุณนะคะกำลังเฝ้ามองใครอยู่ คุณจะเข้าไปตอนนี้เขาจะตอบสนองคุณดีไหม เขาจะตอบรับคุณหรือเปล่า หรือเขาจะไม่คุยกับคุณนะคะ เป็นเพราะอะไรสาเหตุมาจากอะไรนะ เดี๋ยวโชจะเปิดไพ่ให้หกใบนะคะ เพื่อดูแนวโน้มว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามาบ้างไหมเอ่ย ขอดูหน่อยนะ Six Wands หกไม้เท้า หกคทา ไพ่แห่งชัยชนะ ไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง The Moon อ่ะ The Moon เกิดขึ้นหลายคนตกใจ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ บางทีอาจจะเป็นในทิศทางที่ดีก็ได้ ไพ่ยังออกไม่ครบนะ Four Swords สี่ดาบ เหนื่อยแหละ เข้าใจ ว้าว Four Wands สี่คทา สี่ไม้เท้า Princess of Pentacles เด็กผู้หญิงถือเหรียญเด็กเหรียญนะคะ และไพ่สรุปก็คือ Nine Wands เก้าไม้เท้า เก้าคทา ถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างถ้าคุณกำลังแบบรู้สึกว่าชอบใคร คุณจะเข้าหาเขาคนนั้น เขาจะตอบสนองคุณดีไหม ในช่วงแรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากในการพยายามเข้าหาเขาแต่เขาไม่ตอบสนองอะไรแต่ชมมองว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ เหมือนเหมือน ใน คนที่ผ่านๆมาหรือความรู้สึกที่ผ่านๆมาที่คุณเคยมีในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ ก็ไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาถือว่าดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งเกี่ยวกับความรักเลยนะ ถ้าแปลอย่างมันแปลว่าการแต่งงานอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยโชมองว่า อืม คุณสามารถเอาชนะใจเขาได้แหละ คุณ คุณต้องใช้ความพยายามบางทีคุณอาจจะเหนื่อยมาก คุณอาจจะ รู้สึกว่า เอ้ย เขาไม่ตอบสนองเราแล้วล่ะ เขาคงไม่เอาเราแล้วแหละ นั่นนี่นู่น แต่จริงๆแล้วเขาชอบคุณอยู่นะคะ โอกาสลุ้น โอกาสที่จะหวังเนี่ยยังมีอยู่ เพราะว่ามันจะนำความรู้สึกเก่าๆ หรืออะไรที่มันเคย เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตเรานะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแบบ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงบอกอายุมากเลยนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่า เอ่อ มีคนพยายามเข้าหาคุณบ้างไหม ชมว่า ก็อาจจะสลับระหว่างตัวคุณตัวเขาได้ คือไม่ ไม่ว่าคุณอยากจะเข้าหาใครหรือใครอยากจะเข้าหาคุณ มันก็มีแนวโน้มว่า เอ่อ ตอนช่วงแรกๆก็อาจจะเหนื่อยจนอยากจะถอดใจ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า คุณให้โอกาสเขาหรือเปล่าล่ะ นะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นของคนโสดเหมือนกัน แต่คนโสดในที่นี้ก็คือคนโสดที่มีคนคุยแล้ว หลายคนถาม หลายคนถามเข้ามาว่าแบบ อุ๊ย เราช่วงที่แบบมีคนคุยเนี่ย คนคุยไม่ได้มีคนเดียวอะค่ะ ดูยังไงดีนะคะ เอาเป็นว่าดูของคนที่คุณรู้สึกมากที่สุดดีกว่านะคะ บางทีเนี่ยเราคุยกับใครเราก็รู้สึกกับ คนหนึ่งมากที่สุดอยู่แล้ว เราไม่มีทางที่จะรู้สึกกับทุกคนเท่ากัน นะคะ เราไม่ได้เป็น สังคมนิยม เราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าความรู้สึกเท่าเทียมตลอดเวลาขนาดนั้นเนาะ ไหนขอดูหน่อยสิ ช่วงนี้เป็นยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะคะ ด้วยไพ่ Six Wands หกไม้เท้าเหมือนกันเลยอะกับคนโสดที่โสดสนิทนะ Queen of Chalice ราชินีถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ มีความสุขเนาะตัวคุณเนี่ย ไหนขอดูเพิ่มหน่อย King of Swords ราชาดาบ ราชาถือดาบ เย็น เย็นมาก เย็นแบบไม่รู้ว่าเย็นชาหรือเย็นเฉียบหรือเย็นยังไงนะไหนขอดูไพ่เพิ่ม The Stars ไพ่แห่งความฝันแห่งความมุ่งหวัง นะคะ แห่งความหวังลึกๆอะไรประมาณนี้ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ อ่า อบอุ่น มีความเป็นแม่ และไพ่สรุป ไพ่สรุปก็คือ The Sun ว้าว The Sun เกิดขึ้นนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนี้นะ เป็นไพ่แห่งความสุขสมหวัง เริ่มต้นก็ดีเลย เริ่มต้นก็คือไพ่หกไม้เท้านะคะ ฉันจะบอกก่อนว่า หกไม้เท้าเนี่ย คือเขาเฉลิมฉลองที่เขาแบบไปรบกลับมาเนี่ย มีคนรอต้อนรับเขาอยู่นะคะ คือเขาชนะกลับมานั่นเองนะคะ คือไพ่แห่งชัยชนะนะ ถ้าถามว่า ช่วงนี้ความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหม ชมมองว่าแบบคุณอาจจะรู้สึกว่ามันชัดเจน รู้สึกว่ามันมีความสุขมากขึ้น อยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่นหัวใจมากขึ้น คุยกันแล้วดีขึ้นเนี่ยกว่าเดิมนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าแบบคุณจะเลื่อนสถานะจากคนคุยกลายไปเป็นคนรักนั่นนี่นู่นขนาดนั้น แต่เรารู้สึกถึงกันและกันได้ เรามีความหวังมากขึ้น เรารู้สึกว่า อะอะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะชัดเจนขึ้นก็ได้ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้มากพอจนถึงขั้นที่ เราจะตกลงปลงใจหรือถ้ามีการตกลงปลงใจก็ได้นะ แต่เป็นเป็นการตกลงปลงใจที่มีความสุขด้วยสินะนี่นู่นนะคะ เอาเป็นว่าภาพรวมโดยรวมช่วงนี้ถือว่าดี ถือว่าแบบเข้าใจกันดี สามารถมีความหวังกับคนนี้ได้แหละที่คุณคิดอยู่นะ อืม ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ถามว่าไพ่แจ้งเตือนอะไรไหม โชก็ยังมองไม่ค่อยเห็นว่ามีไพ่แจ้งเตือนอะไรนะคะ เพียงแต่มันเป็นความรู้สึกบางทีที่แบบเขาอาจจะเย็นชาใส่บ้าง เราอาจจะเย็นชาใส่เขาบ้างนั่นนี่นู่นเล็กน้อยนะคะ ที่ไม่ได้เป็นปัญหา มันไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ โชก็เลยอาจจะไม่ต้องเตือนหรอก อันนี้ก็คุณอาจจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วเนาะ เอาละค่ะต่อไปนะคะ เป็นของคนที่ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่แต่งงาน คุณจะจะจดทะเบียนหรือไม่จดใดๆก็ตาม เอาเป็นว่าความรู้สึกของคุณทั้งคู่มีให้ต่อกันนะคะ และเป็นความชัดเจนที่เราตกลงกันแล้ว ว่าเราจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยาไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน อายุเท่าไหร่ สภาพเพศสภาพยังไง เพศวิถียังไงนะคะ หรือคุณจะ อ่าอยู่ไกลกันอยู่ใกล้กันยังไงชมไม่ไม่ไม่ได้หมายเรื่องนั้นนะคะ เอาเป็นว่าคุณ คุณตัดสินใจกันแล้ว คุณชัดเจนต่อกันแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่คนสองคนชัดเจนต่อกัน นะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรต้องต้องระมัดระวังบ้างไหมนะคะ ขอหกใบ The Priestess ไพ่แม่ชีนะคะ The Priestess ไพ่แม่ชี Death Death ขึ้นอย่าเพิ่งตกใจ ต้องรอดูไพ่ต่อๆไปก่อนนะคะ บางคนแบบมีไพ่ Death เกิดขึ้นเลยนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะ ต้องดูรอบๆก่อนนะคะ Four Swords สี่ดาบ สี่ดาบแล้วก็ Three Wands สามไม้เท้าสามคทา สี่ดาบสามไม้เท้า Princess of Pentacles ราชินี เอ้ย เด็กเหรียญนะคะ โทษที เป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญ เห็นผมยาวๆ ก็จะพูดราชินีไปแล้วนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญ เป็นเจ้าของเหรียญนะคะ และไพ่สรุปคือ Six Swords นะคะ หกดาบ โอเค บางทีคุณอาจจะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ หรือว่าคุณอาจจะดูสลับดูสองอะไรก็ได้นะคะ ชมมองว่ามันมีคนในความสัมพันธ์ที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงจนทำให้คู่เราเหนื่อย ขึ้นขึ้นลงลงจนทำให้คู่เราแบบ เราพอไหมอะเธอ เราเราเราจะไปต่อกันได้ไหม เราจะวางแผนอนาคตกันได้ไหม แต่เขาเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยากแบบจบความสัมพันธ์หรืออยากจะหยุด เพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อย ช่วงนี้แบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางทีเราอาจจะทะเลาะกัน เราอาจจะมีปัญหากัน นั่นนี่นู่นนะคะ แต่ ด้วยความ ด้วยความที่เขายังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะ เขาก็ยังรอให้เราดีขึ้นอยู่นะ เขายังแบบอ่ะให้เวลาหน่อย บางทีอาจจะดีขึ้นก็ได้นั่นนี่นู่นนะคะ อ่ะเขาเฝ้าคอย เขาเฝ้าดูด้วยความ จิตใจที่เหมือนกับอ่ะก็ยังเป็นคนรักอยู่อะนะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ยังไปต่อได้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วว่าสิ่งที่เป็นปัญหาคืออะไรรู้ไหม คืออารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงไม่ว่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะ คุณผู้ชายคุณผู้หญิง หรือว่าคนที่ action เป็นผู้ชาย คนที่ action เป็นผู้หญิง คนที่เป็นช้างเท้าหน้า คนที่เป็นช้างเท้าหลังยังไงก็ตามนะคะ ชมมองว่าแบบอารมณ์มันเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกที่แบบว่าทำให้อีกคนนึงเหนื่อยอะค่ะ อืมทำให้อีกคนนึงค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักแล้วเลยเลยแบบบางทีอาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเรารู้ตัวดีว่าช่วงนี้เราแบบเฮ้ยเราเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงน่ะ เราก็อาจจะ เพลาๆลงหน่อยไหมให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจดีกว่าไหมนั่นนี่นู่นนะคะเพราะบางทีเขาเขาจะไม่ไหวแล้วนะตัวคุณนะนะคะอ่ะเอาละนะคะมาช่วงมาถึงช่วงที่หลายๆคนรอคอย ช่วงที่อยากจะรู้แต่ไม่อยากจะถามนะคะช่วงที่เพิ่งจะจบความสัมพันธ์มาแต่ ไม่อยากรู้อะเอ้ยไม่อยากถามอะไม่อยากทักไปหาว่าเป็นยังไงบ้างไม่อยากถามอีกแล้วว่าเธอจะกลับมาหรือเปล่าแต่ว่าอยากดูดวงค่ะที่ทำได้ก็คือดูดวงนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคุยกับเขาได้แล้วเพราะว่าเราต่างคนต่าง แยกกันออกไปแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนชอบมาดูดวงกับโชว์มากเลยนะคะสามารถทัก ไลน์ Official เข้ามาสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆได้นะคะเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทสามารถเอ่อ ไลน์เข้ามาคุยกับโชว์ได้นะเดี๋ยวโชว์จะให้ ไลน์ Official ไว้ข้างล่างนี้นะคะเผื่อที่ใครจะแบบอยากจะดูดวงอยากจะพูดคุยบางทีแบบ คนที่อ่านไพ่ทาโร่อะไรพวกนี้ค่ะก็ไม่ได้เป็นแค่คนที่อ่านไพ่แล้วทำนายออกมาตอบมีโอกาสก็คือจบไม่มีโอกาสก็คือจบนี้ไม่ใช่นะคะก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีได้นะคะ ใครอยากคุยกับโชว์ก็ลองทักเข้ามานะคะสอบถามในเรื่องของอัตราดูดวงได้นะ เอาล่ะนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงโชว์จะอธิบายก่อนว่าโชว์ดูไพ่ยังไงเพราะบางคนไม่เข้าใจแล้วก็จะมาแบบโอ้ยดูอะไรของเธอทำไมเธอแบบเปิดไพ่เยอะจังเลยนะนี่นู่นนะคะโชว์จะบอกก่อนว่าโชว์จะเปิดไพ่ก่อนจากนั้นโชว์ค่อยอธิบายนะคะโดยจะเปิดไพ่ดังนี้ค่ะ เปิดไพ่ของตัวเขาก่อนจากนั้นเนี่ยจะเปิดไพ่ความรู้สึกของตัวคุณว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมนั่นนี่นู่นนะคะโดยที่เรื่องราวของไพ่เนี่ยอาจจะสลับกันได้จากนั้นเปิดแนวโน้มความสัมพันธ์แล้วค่อยอธิบายพออธิบายเสร็จนะคะโชจะเปิดไพ่ Oracle เพื่อเป็นไพ่แนะนำสำหรับตัวคุณว่าพี่ไพ่อยากให้คุณรอไหมหรืออยากให้คุณแบบ move on หรือว่าสิ่งที่คุณค้างคาใจอยู่ตอนนี้จริงๆแล้วมันคืออะไรมันเกิดจากอะไรนะคะจะได้แบบ แล้วใจอะเนาะเออจะได้เลิกค้างคานะคะ เอาล่ะ มาเริ่มต้นเอ่อมาเริ่มต้นกันที่ตัวเขาก่อนนะคะตัวเขาในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเขาได้ไพ่ The Hermit นะคะไพ่ฤาษี ไพ่ฤาษี Two Chalice สองถ้วย The Wheel นะคะไพ่กงล้อมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆกับตัวเขาหรือเปล่า Prince of Pentacles เด็กเหรียญ เด็กถือเหรียญนะคะ Prince of Pentacles และไพ่สรุปตัวเขาก็คือ Ten Swords สิบดาบจ้ะ สิบดาบนะ แล้วตัวคุณล่ะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณดีขึ้นบ้างไหม หรือเป็นยังไง อ่อ ฮิวตัวเองได้หรือยังนะคะ คุณได้ไพ่ Six Swords หกดาบ Ten Pentacles สิบเหรียญ Temperance ไพ่แห่งสมดุลดุลยภาพต่างๆนะคะ Eight Pentacles แปดเหรียญ และไพ่สรุปสำหรับตัวคุณก็คือ Four Chalice สี่ถ้วย สี่ถ้วยนะคะ ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหน เราจะจบความสัมพันธ์แบบจบกันไปเลยไหม หรือว่าเราจะยังต้องแบบคุยกันอยู่ หรือว่าแบบจบแยกย้ายพอละ หรือว่า return ไหมนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ Eight Swords แปดดาบ King of Wands ราชาไม้ ราชาถือไม้เท้า Eight Chalice แปดถ้วย Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า หนึ่งคทา และไพ่สรุปก็คือ ไพ่สรุปคือไพ่อะไรเอ่ย Two Wands สองไม้นะคะ สองคทา ไพ่สรุปคือสองไม้ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวเขานะคะ ตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเหงาแต่อยู่ได้นะ เป็นความเหงาที่อยู่ได้ อยู่ได้ที่แบบมีความสุขกับตัวเอง อาจจะไปโฟกัสที่ตัวเองตอนนี้รู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นนั่นนี่นู่นนะคะ และเขาอาจจะเริ่มมีคนเข้ามาทำให้เขารู้สึกดีบ้างแล้วนะ มีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นสำหรับตัวเขา แล้วมีไพ่ The Wheel เกิดขึ้น คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ตัวเขาในตอนนี้นะคะ แล้วถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับเราน่ะเป็นยังไงบ้าง ชมมองว่าเขาก็อาจจะคิดถึงคุณแหละ คิดถึงบ้างตามประสาคนที่อาจจะคบกันมาระยะหนึ่ง เคยคุยกันทุกวัน เคยติดต่อ เคยเจอหน้า เคยอยู่ด้วยกันมานะคะ คิดถึงไหม มันก็มีคิดถึงแต่ ถามว่ามันเป็นการตัดสินใจของตัวเขาแล้วอะฉะนั้นมันจบมันก็คือจบนะสำหรับตัวเขาตอนนี้นะคะ มันคือไพ่สิบดาบสิบดาบก็คือจบแบบสมบูรณ์สำหรับตัวเขาตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วแหละนะ แล้วตัวคุณล่ะนะคะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้าง โชมองว่าใช้ชีวิตตอนนี้ก็เรื่อยๆนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้เครียด ไม่ได้วิตกกังวล ไม่ได้ร้องไห้หรืออยากอ้อนวอนขอให้เขากลับมา คุณอาจจะอยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับครอบครัวที่รักคุณมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ คุณเติมเต็ม คุณเติมเต็มตัวเองได้แล้วอ่ะ เออ มันอาจจะแปลว่าคุณอาจจะเจอใครสักคนที่มาแบบ ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มก็ได้ แต่โชว์มองว่าคุณอาจจะอยู่กับครอบครัวมากกว่านะ มีแนวโน้มว่าตอนนี้คุณอาจจะอยู่กับครอบครัวเพื่อนฝูง และทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้มีคุณค่าอยู่นะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง อาจจะหันไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินต่างๆ โฟกัสในเรื่องของการเล่นหุ้นอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ คุณจะกำลังเริ่มแบบสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงให้กับตัวเองอยู่นะคะ และความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกเฉยๆ คุณไม่ได้รู้สึกว่าแบบอยากจะเอาเขากลับมาหรืออะไรนะ รู้สึกเฉยๆ เบื่อหน่ายที่จะต้องคิดเรื่องของเขาแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม และถามว่าจากนี้ล่ะ จากนี้จะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ชั่วโมงมันอยู่ที่นะ มันไม่ได้ มันตั้งอยู่ตรงนั้น และเราก็ไม่มีใคร ทั้งคู่เนี่ยที่จะไปสัมผัส กับมันแล้วนะคะ บางทีอาจจะมีติดต่อสื่อสารกันบ้างในเรื่องที่จำเป็น แต่เรื่องอื่นๆ โชมองว่าคุณค่อนข้างที่จะหันหลังให้กันแล้ว ไม่ได้แบบ ไม่ได้พยายามที่จะกลับเข้าไปหรือไม่ได้พยายามที่จะกลับมาครองคู่กันนั่นนี่นู่นแล้ว พยายาม หันหน้าออกมา แล้วสร้างสร้างความแบบเขาเรียกว่าอะไรมั่นคงให้กับตัวเองได้แล้วนะคะ ตั้งหลักด้วยตัวเองได้แล้ว คือไพ่ออกมาอย่างนี้คนคนนี้หันหน้าไปทางหนึ่งไม้เท้าและสองไม้เท้า ชมมองว่าต่างคนต่าง หันหน้าออกมาแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถตั้งตัวเองได้แล้ว ตั้งมั่นในในเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ของตัวเองตอนนี้ทำได้แล้วโดยที่แบบว่า ไม่ได้มีข้อกังขาอะไรสำหรับตัวเองอีกต่อไปแล้วอะเออ เอาเป็นว่าโชว์ว่าคุณทั้งคู่แฮปปี้ดีนะ อาจจะเป็นการจบด้วยดีก็ได้นะคะ ที่ผ่านมานะ อืม คุณเข้าใจกันแหละนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่เข้าใจและบอกว่าโอ๊ยไม่น่าจะใช่ของตัวเองนะคะ ไม่เป็นไรนะ คุณความถี่ของคุณกับโชว์ในคลิปนี้อาจจะไม่ตรงกันก็ได้เพราะโชว์ดูดูคนหมู่มากอะ่ะ จะไปตรงกับทุกคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นไปไม่ได้อย่างที่บอกนะคะ ก็สามารถทัก ไลน์ Official เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับโชว์ได้นะ เอาล่ะพี่ไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรคะสามใบค่ะ Express your love. Go ahead and make the romantic gesture. Express your love. Separation. Time apart from your partner is on the horizon. Separation นะคะ และไพ่สรุปก็คือ Keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectation. โอเค นะคะเชื่อมองว่าแบบช่วงนี้นะคะคุณอาจจะต้องแยกจากคนที่คุณรักอ่ะมันก็ถูกแหละไพ่ separation ขึ้นมา พอแยกจากกันไปแล้วเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าก็จะมีคนใหม่เข้ามา แต่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ตรงสเปค <laughs> คือต่างจากสเปคแล้วว่าและคนที่ผ่านๆมาของคุณนะคะ คุณอาจจะไม่ได้คาดฝันหรือไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นคนแบบนี้ ไม่เคยนึกเลยว่าจะได้คนแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรมีมีช่วงเวลาที่ดีต่อกันน่ะ และคุณสามารถที่จะแบบแสดงความรู้สึกแบบได้เลย แสดงความรู้สึกที่มันโรแมนติกออกมาได้เลยนะคะ เพราะคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะโอเค คนต่อไปอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้นะ ไม่แน่นะสำหรับใครหลายๆคนอาจจะมีเข้ามาแล้วบ้างนะคะ ก็ลองเปิดใจดูแล้วกันนะ เพราะว่าสำหรับคนเก่าชมว่าคุณคุณเข้าใจกันดีแล้วนะ เออเนาะเอาล่ะเป็นยังไงบ้างคะคนเกิดวันพฤหัสคุณ happy ดีไหมเอ่ยนะถ้าไม่ happy ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เวลาตัวเอง ศึกษาดูว่าเอ้ยแล้วเราทำยังไง เราถึงจะ happy ขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าเพิ่งไปจมกับความเศร้านาน ชีวิตมันสั้นนะคะ มีความสุขเข้าไว้ค่ะ YOLO <laughs> YOLO นะคะ ก็นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage Chotika Tarot ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งติดตามเป็นกำลังใจให้โชด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย